แต่ปัญหาที่2ก็คือเราไม่รู้ว่ารถเมล์ที่เราต้องการจะไปใช้บริการเนี่ยค่ะ มันอีกนานแค่ไหนจะมาหรือว่ามันไปแล้ว <laughs> แล้วรออีกนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยพอคนที่เขามาช่วยเราดูสายรถเมล์ค่ะถ้าแบบนานมากบางทีรถของเขามาแล้วเขาก็จำเป็นที่จะต้องไปก่อนใช่ไหมคะคนตาบอดก็จะแบบต้องหาคนมองสายรถให้ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือปัญหาปัจจุบันอย่างคนตาบอดเนี่ยเวลาเราจะเดินทางสมมติว่าถ้าจะใช้รถเมล์ใช่ไหมคะเราก็ต้องไปที่ป้ายรถเมล์เนาะแล้วสุดท้ายเราก็ต้องพยายามหาคนแถวๆนั้นแหละที่อยู่ที่ป้ายช่วยบอกว่ามองสายรถเมล์ให้หน่อยนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าสายที่มาเนี่ยมันเป็นรถเมล์สายอะไรใช่สายที่เราต้องการจะขึ้นหรือเปล่าอันนั้นคือปัญหาแรกใช่ไหมคะแต่ปัญหาที่2ก็คือเราไม่รู้ว่ารถเมล์ที่เราต้องการจะไปใช้บริการเนี่ยค่ะ มันอีกนานแค่ไหนจะมาหรือว่ามันไปแล้ว <laughs> แล้วรออีกนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยพอคนที่เขามาช่วยเราดูสายรถเมล์ค่ะถ้าแบบนานมากบางทีรถของเขามาแล้วเขาก็จำเป็นที่จะต้องไปก่อนใช่ไหมคะคนตาบอดก็จะแบบต้องหาคนมองสายรถให้ใหม่อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบหนึ่งคือรออย่างไร้จุดหมายสองคือเราก็ต้องแบบคอยพึ่งคนอื่นที่แบบแล้วบางทีก็เกรงใจเขาอะค่ะว่าแบบบางทีรถสายที่เราจะไปมันก็นานๆอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าจริงๆน่าจะทำอะไรกับตรงนี้ได้แก้ปัญหาตรงนี้ได้อะค่ะ คือจริงๆเข้าใจว่าณตอนนี้ค่ะมันมีแอปพลิเคชันอยู่นะคะชื่อ Via Bus ของที่แบบคนทั่วไปเขาใช้กันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับคนตาบอดเนี่ยเข้าไม่ถึงเนาะแล้วก็คือเรามองว่าณตอนนี้อันนี้คือความเข้าใจนะคะว่ารถรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถเมล์อะไรเงี้ยค่ะเขาติด GPS ใช่ไหมคะทีนี้ทำไมเราไม่ใช้ GPS ตรงนี้มาให้เป็นประโยชน์โดยลิงก์กับแอปแต่ต้องเขียนแอปให้เข้าถึงได้ด้วยนะคะโดยคนที่ใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอในการจะใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยนะคะเพราะถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยคือเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าสมมติรถเมล์สาย14เราต้องการจะไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยอีกสักกี่นาทีจะมาถึงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราสามารถจัดการชีวิตบริหารชีวิตบริหารเวลาต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วจริงๆก็คือในการที่สมมติว่าคนที่เขียนแอปอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่มั่นใจว่าเขียนมาแล้วมันจะใช้ได้ไหมกับตัวโปรแกรมอ่านหน้าจอที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะช่วยคนพิการอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะติดต่อคือให้คนพิการเนี่ยทดลองใช้ก่อน นะคะคือเข้าไปมีส่วนร่วมอะค่ะเพราะว่าการที่คุณทำให้มันแบบเข้าถึงได้ตั้งแต่ต้นน่ะมันก็ดีกว่าที่แบบเฮ้ยคุณทำเสร็จหมดแล้วเราต้องมานั่งรื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่คนทั่วไปอ่ะก็จะมองว่าอ๋อถ้าจะทำให้คนตาบอดต้องเขียนมาต่างหากแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าไอการที่เราเขียนต่างหากเนี่ยสมมติว่าแบบมี แอปพลิเคชันเดียวกันเนี้ยแต่อันนึงอาจจะเป็นแบบอ๋อมีภาพใช้ภาพเยอะอีกอันนึงใช้แบบ text อย่างเดียวสำหรับคนตาบอดแต่จริงๆแบบนั้นน่ะมันไม่ work เลยนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะต้องมาเหนื่อยทำงาน2ครั้งในการที่จะอัปเดตใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณออกแบบแอปทีเดียวอ่ะให้มันแบบมีภาพมี text ไปพร้อมกันแล้วมันใช้ได้ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ทำงานทีเดียวก็จบมันก็เป็นเหมือนแบบ inclusive design อะค่ะคือเราออกแบบแล้วให้มันเข้าถึงได้กับคนที่แบบหลากหลายใช่ไหมคะเข้าถึงได้กับคนที่อาจจะใช้เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกช่วยในการเข้าถึงอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดคนพิการเข้าถึงได้อะคนทั่วไปก็ใช้ได้อยู่แล้ว